อ่าสวัสดีครับอยู่กับผมช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ วันนี้จะมี รีวิวให้ดูหนึ่งคันนะครับ แต่ไม่ได้ ไป test บนถนนนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ก็ พูด ก่อนเลยว่ารถคันนี้มีชามมีท่อ ไปทำชามที่อื่นมานะครับ ก็ปรากฏว่า เจ้าของไม่พอใจนะครับกาดหน้าไมค์ที่ได้นะครับ ก็ มาร้านช่างหนึ่งครับ จัดชามไปหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีท่อท่อของเดิมนะครับ ก็ ช่างหนึ่งทำการโมดิฟายให้นะครับ ไล่เม็ดให้ใหม่ ก็ล้อลอยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับ ชามใบเดียวนะครับ ว่าล้อลอยคันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่าหลังจากชมคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งหรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ